สอบ 5G นะครับใน iPhone 12 Pro Max ราคาเกือบ 50,000 บาทเครื่องนี้นะครับ จะเร็วจะแรงขนาดไหน รวมไปถึงโหลด ROV กี่วินาทีเสร็จนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาทดสอบกันครับ ก่อนไปดูกันนะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ Channel อาตีรีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีโอมาทำคลิปรีวิวแบบนี้บ่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดให้ด้วยนะ แน่นอนครับว่า iPhone 12 Series ในรอบนี้นะครับฟีเจอร์ไฮไลท์ก็คงหนีไม่พ้น 5G นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันเลยครับ โอ้โห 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 โอเคครับผมผลทดสอบออกมาแล้วนะครับ ก็ประมาณอยู่ที่ 300 เมกนะครับผมอัปโหลดก็อยู่ที่ 71 เมกนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโหลด ROV นะครับผมซึ่งขนาดไฟล์อยู่ที่ 500 กว่าเมกนะครับผ่าน 5G กันครับ มาแล้วฮะ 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 ใช้เวลาประมาณ 12 วินาทีนะครับผม